เขาชะโงกการ์เด้นโฮมค่ะ วันนี้นะคะได้ทำคลิป แนะนำห้องพัก ห้องพักของเรามีทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ เป็นบ้านเป็นหลังกับบ้านแฝด ซึ่งบ้านแฝดเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ห้องนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำห้องพักบ้านหลัง 6 นะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดของเรานะคะ บ้านหลังนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือเป็นบ้านที่อยู่ด้านในสุด มีความเป็นส่วนตัวเยอะนะคะ เราก็จะมองเห็นสวนเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็โล่ง นะคะ ไม่ค่อยได้รับเสียงรบกวนจากร้านอาหารนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าร้านอาหารปกติเนี่ยจะมีคาราโอเกะ บ้านหลังนี้จะอยู่ห่างไกลที่สุด มาดูนะคะ บ้านหลังนี้ด้วยความที่เป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน เรามีที่จอดรถไว้ให้ ที่จอดรถก็คือ 1 ที่จอดรถเราได้เทหินนะคะ ไว้สำหรับ ท่านอาจจะมีรถหลายคันมาด้วยกันนะคะ ก็คือนี่ก็คือเป็นใต้ร่มไม้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็จะมีหินที่โรยไว้สำหรับจอดรถ ทั้งหมด 2 ที่นี่ที่ที่ 1 นะคะ นี่คือที่ที่ 2 ในป่าต้นลิ้นจี่นะคะ ก็จะมี ที่ที่ท่านสามารถที่จะจอดรถได้ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าบ้านหลัง 6 เนี่ยเป็นยังไง ด้านหน้าก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆนะคะ อันนี้พิเศษก็คือด้วยความที่บ้านหลัง 5 บ้านที่ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน พักได้หลายคนนะคะ เราก็เลยเตรียมชุดม้าหินอ่อนด้านนอกไว้ให้ทั้งหมด 2 ชุดนะคะ นี่คือที่โล่งๆ ท่านสามารถที่จะ มาจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างนะคะ ตรงบริเวณนี้ได้ เข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าค่ะว่าข้างในบ้านมีอะไรบ้าง เปิดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ บ้านหลัง 6 ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกนะคะ ของเราจะเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่กว่า บ้านหลัง 5 นะคะ ลักษณะการตกแต่ง ห้องรับแขกของเราเนี่ยเราจะติดพัดลมนะคะ แต่ภายในห้องนอนเนี่ยจะเป็น air condition อันนี้ก็จะมีโซฟา นี่คือการจัดแต่ง ของบ้านพักนะคะ มีทีวี แล้วก็มีตู้เย็นให้ เราเข้าไปดู ห้องนอนห้องที่ 1 บ้านพักหลังที่ 6 นี้จะประกอบไปด้วยห้องนอน 2 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 โถงรับแขก นี่คือห้องนอนห้องที่ 1 ก็จะเป็นเตียงนอน นี่จะเป็นสีสันน่ารักน่ารักนะคะ ผ้าห่มของเรา น่ารักมาก มุมมองของห้องนอนห้องที่ 1 นะคะ ตรงหน้าต่างมองออกไปก็จะเห็นสวน สบายๆนะคะ 1ห้องนอนมีทั้งหมด3เตียงนะคะ ก็จะมีเตียงเล็ก2เตียง แล้วก็เตียงที่นอนได้2คน1เตียง มี air condition มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีราวตากผ้าให้2อันเลย ลองเข้ามาดูห้องน้ำภายในห้องนอนห้องที่1กันนะคะ ว่าลักษณะห้องน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำของเรานะคะ ก็ปูด้วยกระเบื้องลักษณะแบบนี้ นะคะ ก็จะมี terrace เป็น ลักษณะของอ่างล้างหน้ากระจก แล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็มาดู ห้องนอนห้องที่2กัน เราก็ต้องผ่านห้องรับแขกส่วนกลางไปก่อน เข้าไปสู่ห้องนอนห้องที่2เปิดเข้ามา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีของผ้าปูที่นอนน่ารักมากเลย เราเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ก็เข้าไปก็จะเป็นแบบขนาดเตียงเดี่ยว2เตียงแบบนี้นะคะเรียกเตียงนอนคนเดียว นอนคนเดียว แล้วก็นอนได้2คน แบบนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้า มี air condition มีราวตากผ้าให้2แล้วก็ภายในห้องนอนห้องที่2ก็มีห้องน้ำด้วยอีก1ห้อง ห้องน้ำก็ลักษณะคล้ายกันเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย โถสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้นะคะ แยกกับห้องน้ำที่เป็นฝักบัวแบบนี้ ตรงนี้ เป็นห้องโถงออกมาก็เจอห้องโถงแบบนี้นะคะ มาดูประตูข้างนอก เปิดออกจากบ้านหลัง6ไปปุ๊บ เราก็จะพบกับสวนบริเวณด้านหน้าบ้านนี่คือวิว นะคะ ของบ้านหลังที่6 วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. 2555 ค่ะ